วันนี้เอาคลิปง่ายๆนะครับ เอาคลิปคลิปหนึ่งซึ่งเป็นบทสนทนาระหว่างนักข่าวอิสระคนหนึ่ง นะครับเป็นคนต่างประเทศคุยภาษาอังกฤษกับลุงตู่ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับลุงตู่พูดภาษาไทยตอบคำถามของนักข่าวไป แต่มันมีด้อมส้มอยู่ตอนหนึ่งนะครับเอาคลิปนี้มาโพสต์บนหน้า account ตัวเอง แล้วก็เรียกด้อมเพื่อให้ด้อมด้อมทั้งหลายมาลงทัวร์ลงลุงตู่เพื่อด้อยค่าลุงตู่แต่สุดท้ายแล้วพวกด้อมแต่ละด้อมแต่ละตอนนะครับด้อยค่าตัวเองครับ เพราะว่าบอกว่าลุงตู่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ บอกว่าลุงตู่ฟังแล้วงง บอกลุงตู่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษของคนคนนั้น ที่ไหนได้พวกด้อมทั้งหลายไม่รู้จักภาษาอังกฤษเลย ด้อยค่าตัวเอง โชว์โง่ตัวเบ้อเริ่มเลยครับไอ้พวกด้อมทั้งหลาย ลุงตู่ตอบตรงประเด็นหมดทุกอย่างนะครับ ผมก็เลยเอาคลิปนี้มาแชร์ในช่องของผมนะครับ ว่า สติปัญญาของด้อมที่มีน้อยนิดมีจำกัดเหลือเกินนะครับ แต่นะด้วยนิสัยมารยาททางสังคมที่ไม่ดี ชอบด้อยค่าคนอื่น ก็เลยโชว์โง่นะโชว์ความด้อยสติปัญญาของตัวเอง ในที่สาธารณะให้คนเห็นนะไปด้อยค่าภาษาอังกฤษลุงที่ไหนได้ตัวเองไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเลยแม้แต่นิดเดียว น่ารังเกียจมากด้อมพวกนี้ ครับผมลองดูนะครับ
And when you look at return to democracy and getting the political sides together again, at least to an extent where there can be a nonviolent political dialogue and an election. One of the baselines for elections, for democracy, I should say, and properly covering elections is a free and fair media. And one thing that you have come under criticism is how you've handled reporters, media here a couple times. And I'd like to read something to you, just a couple of quotes. This is yourself. "The media has to help. From now on, I will keep my eyes on all media, and if necessary, I will use my power on everyone." And in one exchange in particular with a journalist, you said, "Don't pick a fight with me. Don't make me go to war with the media." The reporter responded, "So what will be the punishment?" And you said, "Execution, maybe." To me, as a reporter, I wasn't there. I don't speak Thai, so I don't know what the context, but there couldn't be anything more harsh coming from a leader speaking to someone who's supposed to be freely and fairly covering a government.
เข้าใจ คือบางครั้งเนี่ยผมก็เป็นคนไทยอะนะคนไทยผมก็เชื่อเคยชินกับสังคมไทยนักข่าวไปนักข่าวไทยนี่ผมก็กระเท้าเย้าแหย่เข้าไปเพราะผมเมตตาเขา ผมไม่อยากผมจะ สื่อก็ต้องมีการปฏิรูปไง ผมก็ต้องแนะนำเขาต้องบอกเขาว่าเออทำอย่างนี้มันได้อันนี้ไม่ได้อย่าทำได้ไหมบางครั้งผมก็พูดอาจจะเกินเลยไปบ้างเช่นอะไรไปลงโทษลงโทษผมไม่เคยลงโทษสักคนเลย นะเพราะฉะนั้นที่ไปพูดกันนะมันฝ่ายอีกฝ่ายนะไปใส่ในโซเชียลทั้งสิ้น นักข่าวเขาก็เข้าใจ มันเป็นอารมณ์หนึ่งที่ผมเมตตาเขาไง ผมไม่อยากเขามาถามคำถามอะไรที่มันไม่ใช่โดยที่เขาไม่มีความรู้มาก่อน ถ้าจะถามผมในเรื่องของการเมือง ถามผมในเรื่องความมั่นคง ต้องรู้ว่ากระบวนการเหล่านี้เป็นอย่างไรนะ อันนี้คือสื่อนะ ถ้าเขามีกระบวนการมาแล้วเนี่ยผมยินดีตอบด้วยความสนุกนะ อธิบาย
แล้วก็สุดท้ายนี้ตรงนี้นะครับผมได้ทำสคริปต์ทำเป็น transcript บทสนทนาภาษาอังกฤษของคุณสกอตต์ไทเลอร์นะครับให้พวกเราได้ลองดูเพื่อมีใครอยากจะลองฝึกหัดฟังภาษาอังกฤษ แล้วก็ดูสคริปต์ประกอบไปด้วยนะครับ จะได้ฝึกทักษะการฟังภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ ส่วนพวกด้อมถ้าผ่านมาทางนี้นะครับ แล้วแต่ด้อมนะถ้าอยากจะมีความรู้แต่ผมเชื่อพวกด้อมนะมันไม่ขวนขวายหาความรู้หรอก มันเป็นเหมือนนกแก้วนกขุนทอง ฟังอะไรมาพูดไปอย่างนั้นอย่างนี้ยึดอำนาจรัฐประหาร อิสระเสรีดีเสรีพาราดอนผ้านั่นละด้อม แต่ให้อ่านให้ศึกษาอะไรไม่ทำหรอกครับนะก็คิดว่านะเผื่อเราจะมีประโยชน์แต่พวกด้อมนะถ้าผ่านมาไม่มีทางมีประโยชน์หรอก โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
When you look at return to democracy and getting the political sides together again, at least to an extent where there can be a nonviolent political dialogue and an election. One of the baselines for elections, for democracy, I should say, and properly covering elections is a free and fair media. And one thing that you have come under criticism is how you've handled reporters, media here a couple of times. And I'd like to read something to you, just a couple of quotes. This is yourself. The media has to help. From now on, I will keep my eyes on all media, and if necessary, I will use my power on everyone. And in one exchange in particular with a journalist, you said, "Don't pick a fight with me. Don't make me go to war with the media." The reporter responded, "So what will be the punishment?" And you said, "Execution, maybe." To me, as a reporter, I wasn't there. I don't speak Thai, so I don't know what the context, but there couldn't be anything more harsh coming from a leader speaking to someone who's supposed to be freely and fairly covering a government.
เข้าใจ เข้าใจ คือบางครั้งเนี่ยผมก็เป็นคนไทยอะนะ คนไทยผมก็เชื่อจริงในสังคมไทยนักข่าวไปนักข่าวไทยนี่ผมก็กระเซ้าเย้าแหย่เข้าไปเพราะผมเมตตา
And I know you feel the same.
เขา ผมไม่อยากผมจะเมตตาเขาสื่อก็ต้องมีการปฏิรูปไง
And I know you feel the same
ผมก็ต้องแนะนำเขาต้องบอกกับเขาว่าเออทำอย่างนี้มันได้อันนี้ไม่ได้อย่าทำได้ไหมบางครั้งผมพูดอาจจะเกินเลยไปบ้างเช่นทำได้ไหมอะไรไปลงโทษลงโทษผมไม่เคยลงโทษสักคนเลยนะเพราะฉะนั้นที่ไปพูดกันมันฝ่ายอีกฝ่ายนะไปใส่ในโซเชียลทั้งสิ้นนักข่าวเขาก็เข้าใจมันเป็นอารมณ์หนึ่งที่ผมเมตตาเขาไง
as I.
ผมไม่อยากเขามาถามคำถามอะไรที่มันไม่ใช่โดยที่เขาไม่มีความรู้มาก่อน ถ้าจะถามผมในเรื่องของการเมือง ถามผมในเรื่องความมั่นคง ต้องรู้ว่ากระบวนการเหล่านี้เป็นอย่างไร